สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการวิเคราะห์ SWOT ของบริษัท อิชิตัน กรุ๊ป จำกัด มหาชนค่ะ ประวัติความเป็นมาของบริษัท อิชิตัน กรุ๊ป จำกัด
ตันพัสกันทีเป็นนักธุรกิจผู้ก่อตั้งบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัด มหาชน ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มโดยต่อมาเขาขายหุ้นใหญ่ของบริษัทมหาชนจำกัดโออิชิกรุ๊ปที่มีอยู่ให้กับบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน และลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทมหาชนจำกัดโออิชิกรุ๊ปแล้วไปก่อตั้งบริษัทไม่ตันจำกัด ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัด ระยะหลังเป็นที่รู้จักในสถานะผู้ร่วมกิจกรรมธุรกิจและเพื่อนสนิทต่างวัยกับอุดมแต้พานิชนักแสดงตลกชื่อดัง ตันเริ่มต้นธุรกิจภัตตาคารบุฟเฟ่ต์อาหารญี่ปุ่นภายใต้ชื่อโออิชิและขยายมาทำธุรกิจเครื่องดื่มคือชาเขียวโออิชิและน้ำผลไม้อะมิโนโอเคโดยที่กลุ่มธุรกิจนี้ของเขาประสบความสำเร็จอย่างสูง เมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2551 ตันขายหุ้นใหญ่ของบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัด มหาชน ที่เขามีอยู่ให้กับบริษัทมหาชนจำกัดไทยเบฟเวอเรจและในที่สุดเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2553 เขาก็ลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทมหาชนจำกัดโออิชิกรุ๊ปในวันเดียวกันนั้นตันก็จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทใหม่โดยให้ชื่อว่าบริษัทไม่ตันจำกัดเพื่อประกอบธุรกิจเครื่องดื่มซึ่งประกอบด้วยผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้ผสมดับเบิลดริงและชาเขียวอิชิตัน ต่อมาตันพัสกันทีได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทอิชิตันกรุ๊ปและประกาศคำมั่นสัญญาในการดำเนินงานของบริษัทว่าตั้งแต่ปีแรกที่ดำเนินกิจการเขาและภรรยาจะแบ่งครึ่งหนึ่งของเงินปันผลที่ได้จากบริษัทในส่วนที่ทั้งสองถือหุ้นอยู่ให้กับมูลนิธิตันปันเพื่อพัฒนาการศึกษาและสิ่งแวดล้อมซึ่งก่อตั้งขึ้นในช่วงเดียวกันนั้นจนกระทั่งเมื่อตันมีอายุครบ 60 ปีคือเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2562 เป็นต้นไปเขาจะเพิ่มเงินบริจาคจากส่วนที่ได้รับปันผลขึ้นเป็นไม่ต่ำกว่า90%อีกด้วย
บริษัท อิชิตัน กรุ๊ป จำกัด มหาชน บริษัท หรืออิชิตันกรุ๊ป เดิมชื่อบริษัทไมตัน จำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2553 ด้วยทุนจดทะเบียน 500 ล้านบาท บริษัทได้เริ่มต้นด้วยการเป็นผู้จำหน่ายเครื่องดื่มฟังก์ชันนั้น ภายใต้ชื่อทางการค้าอิชิตัน ดับเบิลดริงก์ ตั้งแต่เดือนมกราคม ปี พ.ศ. 2554 และวางจำหน่ายเครื่องดื่มชาเขียวพร้อมดื่มครั้งแรก ภายใต้ชื่อทางการค้าอิชิตันกรีนที ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปี พ.ศ.
2554 และเครื่องดื่มสมุนไพรจับเลี้ยง ภายใต้ชื่อทางการค้าเย็นเย็น โดยว่าจ้างผู้ผลิตภายนอก ต่อมาได้ก่อตั้งโรงงานเครื่องดื่ม อิชิตันกรีนทีแฟคทอรี่ มีสายการผลิตขวด และ 1 สายการผลิตกล่อง ที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อิชิตันกรีนแฟคทอรี่ เริ่มทดสอบการผลิตในเดือนกันยายน ปี พ.ศ. 2554 ซึ่งเหตุการณ์มหัตภัยอุทกภัย ปี พ.ศ. 2554 ก็ส่งผลให้สายการผลิตได้รับความเสียหายเกือบ 100% แต่ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพนักงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำให้อิชิตันกรุ๊ปสามารถฟื้นฟูซ่อมแซมโรงงานให้กลับมาเดินสายการผลิตได้อีกครั้ง ภายในระยะเวลาเพียง 111 วันเท่านั้น และเริ่มผลิตเพื่อจำหน่ายอย่างสมบูรณ์ในวันที่ 4 เมษายน ปี พ.ศ. 2555 ปัจจุบัน การผลิตขยายตัวถึง 6 สายการผลิตแบบขวด และ 2 สายการผลิตแบบกล่อง และกำลังเพิ่มเป็น 7 สายการผลิตแบบขวด ภายในไตรมาส 4/2560 ซึ่งจะทำให้อิชิตันกรีนแฟคทอรี่มีกำลังการผลิตสูงถึง 1,400 ล้านขวด และ 200 ล้านกล่องต่อปี ด้วยเทคโนโลยีการผลิตบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อ เปิดประตูกว้างไม่รู้จบสำหรับการผลิตเครื่องดื่มแทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น ชา กาแฟ นม น้ำผลไม้ เครื่องดื่มชูกำลัง และอื่น ๆ ตามความต้องการของผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ โรงงานอิชิตันกรีนแฟคทอรี่ กับแนวคิดกรีนโนเวชั่นบนพื้นที่กว่า 30,000 ตารางเมตร พร้อมกับเทคโนโลยีการผลิตเครื่องดื่มที่ทันสมัยที่สุดระดับโลก ด้วยระบบบรรจุเครื่องดื่มเย็นแบบปลอดเชื้อ ซึ่งเป็นระบบการผลิตที่มีนวัตกรรม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และดีต่อสุขภาพ คงคุณภาพเครื่องดื่มได้มากที่สุด ความทันสมัยของระบบบรรจุเย็นนั้น ทำให้ลดปริมาณการใช้ผลิตลดลงได้มากถึง 36% ลดการใช้แรงงานคนในกระบวนการผลิต และลดการสูญเสียในกระบวนการผลิต เป็นต้น
โดยมีกำลังการผลิตเครื่องดื่ม 1,500 ล้านขวดและ 200 ล้านกล่องต่อปี รวมถึงความพร้อมในการรับจ้างผลิตเครื่องดื่มได้หลากหลาย ไม่จำกัดเฉพาะชา แต่รวมไปถึงกาแฟ นม น้ำผลไม้ หรือเครื่องดื่มอื่น ๆ อีกมากมาย พร้อมกับระบบการบริหารจัดการคุณภาพมาตรฐานระดับโลก ที่มีกุญแจสำคัญในการสร้างศักยภาพทางการแข่งขันทางธุรกิจ อิชิตันผู้ผลิตเครื่องดื่มชาเขียวจากใบชาที่มีวิธีการปลูกในระบบออร์แกนิก โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่หาได้ในท้องที่มาผ่านกระบวนการเกษตรผสมผสาน ซึ่งจะช่วยดูแลรักษาต้นชาให้เติบโตแบบปลอดสารพิษ ในระบบการปลูกแบบออร์แกนิกได้เป็นอย่างดี จากแหล่งชา กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกชาวอาข่าในพื้นที่ดอยพญาไพ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นแหล่งปลูกชาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นผู้ผลิตใบชารายหลักของอิชิตัน และเพื่อการส่งมอบชาเขียวคุณภาพดีของชุมชน ให้เดินทางสู่มือผู้บริโภคอิชิตัน ให้ความใส่ใจและพิถีพิถัน ในทุกรายละเอียดตั้งแต่การปลูก การดูแล การเก็บยอดใบอ่อน รวมถึงขั้นตอนการผลิต เพื่อให้ได้รสชาติและคุณภาพจากใบชาที่ดีที่สุด ที่ยังคงกลิ่นหอมละมุนของดอกชา
มีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมบนเนื้อที่ทั้งหมด 76 ไร่ประกอบไปด้วยโรงงานการผลิต 2 เฟสเงินลงทุนก่อสร้างและติดตั้งเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดกว่า 4,300 ล้านบาททำมาให้เราสามารถผลิตได้สูงสุด 1,000 ล้านขวดต่อปีด้วยระบบบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อ Cold Aseptic Filling Technology เทคโนโลยีทันสมัยที่สุดในการผลิตเครื่องดื่มปัจจุบันถึงแม้การลงทุนติดตั้งระบบนี้จะสูงถึง 3,500 ล้านบาท แต่ในระยะยาวระบบบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อจะเป็นคำมาตอบที่ดีที่สุดของคนรักสุขภาพสนองตอบการบริโภคยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญต่อเครื่องดื่มที่คงคุณค่าสารอาหารของธรรมชาติไว้มากที่สุดและยังให้ความสำคัญต่อการรักโลกไปพร้อมๆกันในตอนแรกขั้นตอนผลิตเริ่มที่อิชิตันกรีนทีที่ผ่านการต้มแล้วจะถูกส่งเข้าเครื่องแยกตะกอนเหลือเพียงน้ำชาใสจากนั้นจะเดินทางผ่านท่อลำเลียงในระบบปิดเข้าสู่ถังผสมรสชาติเข้าสู่ระบบฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสเตอริไลซ์ 4 วินาทีจากนั้นลดอุณหภูมิลงเหลือ 25 องศาเซลเซียสเข้าสู่การบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อบรรจุลงขวดแล้วปิดผนึกฝาทันทีด้วยความเร็ว 600 ขวดต่อ 1 นาทีและบรรจุแบบกล่อง 200 กล่องต่อ 1 นาที
ในการสรรหาวัตถุดิบหลักที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ของอิชิตันกรุ๊ปมาจากโรงงานอิชิตัน และการว่าจ้างผู้ผลิตจากภายนอก ซึ่งอิชิตันจะว่าจ้างผู้ผลิตจากภายนอก เฉพาะในกรณีที่กำลังการผลิตของโรงงานไม่เพียงพอต่อปริมาณการขายที่คาดการณ์ไว้ หรือกรณีผลิตสินค้าใหม่ที่บริษัทต้องการทดลองตลาด สำหรับช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา สัดส่วนของการว่าจ้างผลิตภายนอกในปี 2560 ปี 2561 และปี 2562 อยู่ที่ 7.6% 3.4% และ 0% ตามลำดับ สำหรับปี 2562 ไม่มีการว่าจ้างการผลิตจากภายนอก ในส่วนของการสรรหาวัตถุดิบหลักที่สำคัญ ซึ่งได้แก่ใบชา น้ำตาลฟรุกโตส น้ำตาลทราย และน้ำ เพื่อป้อนเข้าสู่โรงงานบริษัท มีการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนก่อนนำสู่กระบวนการผลิตตั้งแต่การเพาะปลูก การคัดเลือกวัตถุดิบ และการจัดเก็บวัตถุดิบ เพื่อให้วัตถุดิบที่นำไปใช้ในกระบวนการผลิตมีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสูง นอกจากนี้สำหรับการว่าจ้างผลิตสินค้านั้น บริษัทจะจัดส่งเพอร์มิตให้กับผู้ว่าจ้างผลิตเพื่อป้องกันสูตรในการผลิต และมีมาตรฐานการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบ ที่ผู้ผลิตภายนอกได้ใช้โดยระบุซัพพลายเออร์ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์คู่ค้าของอิชิตัน และชนิดของวัตถุดิบอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการส่งพนักงานของอิชิตันเข้าไปตรวจสอบรายเดือน เพื่อสอบทานการควบคุมคุณภาพในการผลิตและผู้ผลิตภายนอกอีกด้วย
ใบชาออร์แกนิค บริษัทได้วางแผนการผลิตและกำหนดปริมาณการใช้ใบชาในแต่ละปี โดยมีการทำสัญญา โดยเฉลี่ยอายุ 1 ปีกับผู้จัดจำหน่ายใบชา ซึ่งเป็นผู้รวบรวมใบชาจากชาวไร่ เพื่อลดความเสี่ยงจากการมีวัตถุดิบไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังได้ควบคุมคุณภาพของใบชา โดยมีการกำกับระบุการใช้ใบชาที่ปลอดยาฆ่าแมลงและสารเคมี เพื่อควบคุมคุณภาพของใบชาให้ได้ตามมาตรฐานที่อิชิตันกำหนดก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผลิต ใบชารอผลิตจะถูกเก็บในห้องควบคุม น้ำตาลฟรุกโตสและน้ำตาลทราย เป็นวัตถุดิบที่จัดหาได้ง่ายในประเทศไทย และมีความแตกต่างเป็นสาระสำคัญด้านคุณภาพในกลุ่มผู้ผลิต ทั้งนี้ราคาน้ำตาลมีความผันผวนบ้าง ขึ้นอยู่กับปริมาณผลผลิตในแต่ละปี และสอดคล้องกับราคาตลาดโลก อย่างไรก็ตาม แนวทางเน้นสินค้าเพื่อสุขภาพในปี 2562 ทำให้มีแนวโน้มที่จะใช้ปริมาณน้ำตาลลดลง น้ำ ได้มาจากสวนอุตสาหกรรมโรจนะ แล้วนำมาผ่านกระบวนการทำน้ำบริสุทธิ์ เพื่อนำมาใช้ในการผลิตตามมาตรฐานน้ำบริโภค บรรจุภัณฑ์ เช่น ขวด PET กล่อง UHT ฝากล่องและฉลาก บริษัทมีกระบวนการคัดเลือกผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์อย่างระมัดระวัง โดยพิจารณาถึงความน่าเชื่อถือของระบบการทำงานของผู้ผลิตเป็นสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์จะสามารถส่งมอบสินค้าได้ตรงตามคุณภาพและเวลาที่กำหนดไว้ และมีการสอบทานและติดตามคุณสมบัติของผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์อย่างสม่ำเสมอ ก๊าซธรรมชาติ บริษัทได้ทำสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติกับบริษัทในประเทศไทยแห่งหนึ่ง โดยสัญญามีผลบังคับใช้วันที่ 31 สิงหาคม 2562 และสามารถต่ออายุได้ โดยแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไม่น้อยกว่า 90 วันก่อนวันสิ้นสุดสัญญา
นอกจากนี้ เพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพิงผู้ผลิต และเพื่อให้ได้มาซึ่งราคาที่สมเหตุสมผล บริษัทมีนโยบายที่จะเลือกซื้อวัตถุดิบจากคู่ค้าผู้ผลิตรายใหญ่หลายราย อีกทั้งบริษัทยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบ และที่ผ่านมาบริษัทไม่มีการสั่งซื้อวัตถุดิบจากผู้จัดจำหน่ายรายใดเกินร้อยละ 30 ของยอดซื้อรวม การวิเคราะห์ SWOT บริษัท อิชิตัน กรุ๊ป จำกัด มหาชน สำหรับแนวทางในการวิเคราะห์ SWOT สามารถแบ่งการวิเคราะห์ได้ตาม 4 ประเภท ดังนี้ จุดแข็ง 1. ผู้บริหารมีประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ และมีความรู้ความสามารถในด้านการบริหารธุรกิจ 2. มีการวางแผนการตลาดเป็นอย่างดี มีโฆษณาที่โดดเด่น มีตลาดที่กว้าง เพราะสินค้าสามารถบริโภคได้ทุกเพศทุกวัย 3. เป็นสินค้าที่มีต้นทุนไม่สูงมาก กำไรจากการขายสินค้าจึงมีมาก 4. มีการผลิตสินค้าให้มีความหลากหลาย เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตามความต้องการ 5. สินค้ามีวางจำหน่ายหลายช่องทาง เช่น ร้านสะดวกซื้อ ตู้เครื่องดื่มอัตโนมัติ หรือช่องทางออนไลน์ สะดวกต่อการซื้อสินค้า 6. สินค้ามีมาตรฐาน ทำให้สามารถขายสินค้าได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ 7. มีราคาที่ย่อมเยา สามารถซื้อได้ทุกช่วงวัย 8. มีแหล่งวัตถุดิบที่ดีต่อการนำไปประกอบการผลิต 9. เป็นสินค้าออร์แกนิก จุดอ่อน 1. ปัจจุบันตลาดเริ่มมีการผลิตสินค้าประเภทชาเขียวมากขึ้น ทำให้มีคู่แข่งทางการตลาดเพิ่มขึ้น 2. การผลิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ 3. ขาดแคลนแรงงานในการประกอบการผลิต 4. เงินทุนหมุนเวียน โอกาส 1. ผู้บริหารเป็นที่รู้จักของสังคม เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทางด้านการประกอบธุรกิจ 2. ผู้บริหารมีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจชาเขียวมาก่อน 3. ราคาของสินค้าต่ำกว่าราคาสินค้าของคู่แข่งรายอื่น 4. ปัจจุบันตลาดให้ความสนใจกับการบริโภคสินค้าออร์แกนิก 5. การขยายตัวของธุรกิจเกี่ยวกับชาเขียว มีการเติบโตมากขึ้นในปัจจุบันทั้งการผลิตและการบริโภค อุปสรรค 1. เป็นธุรกิจที่ลงทุนไม่มาก ทำให้สามารถมีผู้ผลิตรายใหม่เพิ่มขึ้นในตลาดได้เรื่อยๆ 2. สินค้าสามารถเลียนแบบได้ง่าย 3. วัตถุดิบบางชนิดมีราคาสูง เพราะมีความเป็นเอกลักษณ์ในการนำมาผลิต 4. การแข่งขันในตลาดมีมากขึ้น 5. มีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์มากขึ้น ทำให้ต้องมีสินค้าใหม่ๆเสมอ